สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ ชาแนล นะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมสมาชิก ต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกไว้นะคะ กำลังเติบโตสวยสดงดงามกันเกือบทุกต้นเลยค่ะ นี่บัลลังก์ทองนะคะ สวยมาก เนี่ยลายตรงนี้เขาสวยนะคะ ช้างแดงใบใหญ่ กัดสีได้สวยจริงๆค่ะ เนี่ยใบเด้งมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี้ตระกูลฟิโลนะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนเขาจะอยากลงดินแล้วนะคะ เพราะว่ารากของเขาเริ่มทะลุ ทะลุถุงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คงอยากลงดิน แล้วก็อยากเลื้อยแล้วนะคะ แม่ดอลล่าก็ต้องหาหลัก หรือว่าไม่งั้นก็ต้องเอาเจ้าตัวนี้นะคะ ไปลงดินนะคะ ต้องหาต้นไม้ให้เขาเกาะ ไม่งั้นก็ต้องทำหลักให้เขานะคะ นี่ก็ช้างแดงนะคะ โกนิมาช้างแดง สวยไหมคะเพื่อนๆ อโกรนิมาช้างแดง กิ่งชำน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเสน่ห์จันแดงนะคะ ที่เอาเง่ามาปลูก ที่แม่ดอลล่าเคยทำคลิปไว้นะคะ เริ่มแตกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็แตกแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ยอดใหม่มาแล้ว ส่วนเศรษฐีวินสันด่างนี่โตวันโตคืนเลยนะคะ ใบนี้คือใบที่เก้า ใบที่สิบกำลังออกนะคะ ส่วนนู้นนี่ค่ะ นี่นี่นี่บัลลังก์เงินนะคะ สวย ใบเด้งมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย สวยงามจริงๆ ส่วนสองต้นนี้คือเสน่ห์จันดำนะคะ กำลังชำอยู่ ส่วนในถุงดำข้างล่างก็คือเสน่ห์จันแดงนะคะ ชำเง่า เงินเต็มบ้านนี่ก็สวยจัดนะคะ สวยจริงๆ แล้วตัวนี้ก็คือเซตของขวัญ ที่แม่ดอลล่าทำไว้นะคะ มีพลูปีกนก มีพลูบราซิล นะคะ เนี่ยยอดเขา เงินไหลมาด่างนะคะ สวย พลูราชินีหินอ่อน สวยมากนะคะ สวยจริงๆ เนี่ย ดูสีสันเขานะคะ แล้วตัวนี้ก็คือ หัวใจราหู นะคะ แต่วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาชม เจ้าตัวนี้ค่ะ ออมเงิน นี่ไงคะ เจ้าออมเงินนะคะ สวยแล้ว ต้นไม้ที่ เจ้านายแบ่งให้มาเลี้ยงนะคะ เจ้านายบอกว่าซื้อมาจากทางออนไลน์นะคะ กิ่งละห้าบาท ออมเงินนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นออมเงิน เริ่มแตก แตกหลอดใบให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทำไงถึงจะเห็น นี่ค่ะหลอด หลอดของเขาหลอดใบนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วเขาก็ติดแล้วค่ะ ออมเงินเนี่ยเป็นไม้มงคลนะคะ ด้วยชื่อของเขาก็ทำให้คนปลูกเนี่ย รู้จักเก็บออมเงินทองนะคะ มีทรัพย์สินมากมายก่ายกองเพราะการเก็บออมนะคะ การเลี้ยงออมเงินก็ใช้ดินร่วนนะคะ ดินร่วนปนทราย แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกเอามาปลูกนะคะ ส่วนกระถางนี้แม่ดอลล่า เครื่องปลูกของแม่ดอลล่าก็คือดินหมักใบไม้ ปุ๋ยคอก แล้วก็กากมะพร้าวสับนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างกระถางนี้แม่ดอลล่าใช้ถ่านหุงข้าวนะคะ รองก้นกระถางก่อน เสร็จแล้วก็ให้น้ำเขาแบบ แบบชุ่มๆเลยนะคะ แต่ละวัน เพราะเขาเป็นคน เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำ แล้วก็ถ้าเขาได้รับแสงแดดจัดเนี่ย เขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ เจ้าออมเงินเนี่ยค่ะ ตระกูลออมเงิน ก็จะมีออมเงิน ออมทอง แล้วก็ออมชมพูนะคะ ก็สวยงามไป คนละแบบ คนละรูปแบบนะคะ ดูใบของเขาค่ะ นี่ค่ะ มีหู เป็นรูปรีนะคะ สีสว่างมากเลย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ เห็นรูปหัวใจไหมคะ เหมือนรูปใบโพธิ์เห็นไหมคะ นี่ไงคะ นี่นี่เส้นนี้ใช่เปล่า โค้งมาอย่างเงี้ย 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 เหมือนมีใบไม้สองใบ ในใบไม้หนึ่งใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ก็เหมือนกัน การเลี้ยงก็ ไม่ยากนะคะ เป็นไม้ที่โตเร็ว มาอยู่กับแม่ดอลล่านี่ค่ะ ต้องรีบโตนะคะ ถ้าตัวไหนไม่โตเนี่ย ก็จะต้องโดน <laughs> โดนทรมานนะ <laughs> ปลูกไว้ อ่า บริเวณบ้านนะคะ เป็นการจัดสวนหรือว่าปลูกเป็นแปลงได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ชอบแสงแดด ทิศที่ควรปลูกก็คือทิศตะวันออก เฉียงเหนือใช่ไหมคะ ที่แสงแสงเข้าถึงนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นไม้มงคลด้วยก็ปลูกไว้ทางทิศตะวันออกนะคะ จะทำให้เรามีทรัพย์มาก ด้วยการเก็บออมของเราเวลาพูด ว่านี่ออมเงินออมทองอย่างเงี้ยมันก็เหมือนการสั่งจิตใต้สำนึกของเรานะคะ พูดบ่อยๆทำบ่อยๆจิตใต้สำนึกก็จะสั่ง ให้การกระทำของเราเป็นอย่างนั้นนะคะ มันคือกฎของแรงดึงดูด เพื่อนๆว่าไหมคะ ฉะนั้นทางพระพุทธศาสนาจึงบอกว่าให้ทุกคนคิดดีทำดี ก็เป็นหลักการง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือออมชมพู ออมนาค ออมชมพูนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตระกูลออมเหมือนกันนะคะ การเลี้ยงก็เลี้ยงเหมือนกัน แล้วทีนี้เวลาเขา เริ่ม เริ่มโตแล้วนะคะ เขาก็จะทอดยอดอย่างนี้ แล้วก็จะมีรากอย่างนี้นะคะ รากอากาศของเขาเพื่อที่จะเกาะกับไม้อิงอาศัยนะคะ นี่ค่ะ รากเห็นไหมคะ การขยายพันธุ์ก็ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดตรงรากตรงข้อตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไป ใส่กระถางใหม่ได้เลย เพราะรากเขามีอยู่แล้วนะคะ ก็เตรียมเครื่องปลูกให้เรียบร้อย ดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยคอกนะคะ การให้น้ำก็เขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำเหมือนกับเจ้าออมเงินนี่แหละค่ะ ออมชมพูกับออมเงินก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้แม่ดอลล่าก็ ถ้าจะตัดก็ตัดได้นะคะ แต่ถ้าจะเลี้ยงให้เขาเป็นต้นแม่ก็ต้องหาหลักให้เขานะคะ หาหลักให้เขาเลื้อย ได้แล้วนะคะ เพราะเขาพร้อมแล้ว ก็จะมี หน่อที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เขียวๆอ่ะด้านล่างอะค่ะ ที่จะแตกออกมาใหม่อีก ถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วนะคะ ตอนแม่ดอลล่าไปซื้อมาจากร้านต้นไม้เนี่ยเขายัง อ่า ไม่โตขนาดนี้นะคะ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ เขาก็ แตกใบให้ได้เยอะมากนะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็จะวางไว้นอกอาคารนะคะ เจ้า ออมชมพูเนี่ย ให้เขาได้รับแสงแดด ได้รับน้ำค้าง แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีแสงรำไรหน่อยนะคะ ไม่ ไม่แดดจัดมาก ส่วนตัวนี้ให้แดดจัดได้เลยค่ะ นะคะ เพราะเขาเป็นไม้ที่ชอบแดด ชอบแดดแล้วก็โตเร็วนะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็แยกหน่อของเขาออกมา ปลูก ก็ตั้ง ตั้งลำได้แล้วนะคะ ตั้งต้นได้แล้ว เจ้าออม ชมพูนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ออมชมพูอีกหนึ่งกระถางเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็วันนี้ก็พามาดู ออมเงินนะคะ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ นะคะ ใช้จัดแต่งสวน ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่ผู้อยู่อาศัยนะคะ จะได้ เก็บเงินเก็บทองได้ดี นี่เป็น ความเชื่อนะคะ ของ คนไทยเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ก็ ซื้อหามาปลูกกันได้ค่ะ เลือกร้านที่ถูกใจทางออนไลน์นะคะ บางร้านเขาก็ขายถูกมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่เล่าตอนต้นคลิปว่า เจ้านายซื้อมา กิ่งละห้าบาทค่ะ แล้วก็แบ่งให้แม่ดอลล่านี่ค่ะ ตอนนี้มูลค่าก็เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ขายสองร้อยค่ะ ตัวนี้พร้อมกระถางสองร้อยบาทค่ะ <laughs> มีคนซื้อไหมเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็สองร้อยบาทค่ะ <laughs> อ่ะ เซตสองร้อยนะคะ นี่ค่ะ กระถางสวยๆ พร้อมต้นไม้สวยๆ แล้วก็เครื่องปลูกที่อัดแน่นด้วยคุณภาพนะคะ เอาไปตั้งไว้แค่รดน้ำแล้วก็จัดโซนจัดสิ่งแวดล้อมให้เขาดีๆ เขาก็โตได้แล้วค่ะ คนที่รับน้องไปดูแลก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายค่ะ รอชื่นชมเขาเท่านั้นนะคะ นะ สวยนะคะเพื่อนๆ ออมเงิน ออมทอง ออมชมพูนะคะ สวยสดงดงาม ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆ มาเป็นเพื่อนพากับแม่ดอลล่านะคะ มาชมต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกไว้นะคะ เริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น และก็เยอะขึ้นนะคะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ